สวัสดีครับเพื่อนๆครับต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่เดียวเรียวอมูเรตนะครับ นี่คือ วัตถุมงคลนะครับ หลวงพ่อเดิม วัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะ เป็นเหรียญลงยาครับ นี่ฮะ พุทธศิลป์งดงามมากครับถือว่าเป็นพระที่มีความสมบูรณ์เลยนะฮะ มีความสมบูรณ์มาก นะครับ เก่าเก็บ ผิวหิ้งเลยนะฮะ เป็นเหรียญเงินมีรอยจาน ของหลวงพ่อเดิมนะครับนะหากว่าใครลองสังเกตดีๆนะ มีรอยจานอยู่ เข้ามาต้องใช้วิจารณญาณนะครับในการรับชมด้วยนะครับเพื่อนๆครับ ผมจะเน้นในเรื่องของพุทธศิลป์นะฮะถ้าเกิดว่าเป็นความเชื่อนะคือว่าคงไม่ไม่ได้จะมาเล่าอะไรให้ฟังนะ ก็อย่างที่ได้เรียนไปนะก็หากว่าใครเป็นเป็นเพื่อนเป็นแฟนประจำนะอุ้ย นะครับ ใครเป็นเพื่อนอยู่ในเฟซนี้นะฮะ ก็ผมได้มีการเล่าให้ฟังไปไปเปรยบ้างแล้วนะครับว่า คือผมเป็นคนเพชรบูรณ์นะฮะ คุณพ่อคุณแม่เนี่ยเป็นคนนครสวรรค์แต่ว่ามาตั้งรกรากที่เพชรบูรณ์ ก็เลย มีความรู้จักเนี่ยพระ อุ้ยเกือบ <laughs> รู้จักพระ ในโซนในพื้นที่เพชรบูรณ์ นครสวรรค์ พิจิตร อะไรอย่างนี้นะฮะ และหนึ่งนั้นคือหลวงพ่อเดิมเนี่ยผมก็ให้ความเคารพศรัทธา หลวงพ่อมากนะครับ นี่ วันนี้ก็เลยมาโชว์เหรียญครับ เบาฮะ เหรียญจริงเบามากอะ อืม ให้ดูรอยจานนะ เห็นไหมฮะ รอยจานหลวงพ่อนะครับ มีด้านหลังครับโอ้โห ด้านหลังแบบแผ่รัศมี คือพอใช้กล้องส่องลงไปแล้วแบบ เห็นความชัดเจนมาก นี่ ให้ดูชัดๆนะฮะ กล้องไม่โฟกัส เดี๋ยวนะฮะ จับยากครับ เดี๋ยวนี้จับยากหน่อย ก็เดี๋ยวให้ดูประมาณนี้แล้วกัน เดี๋ยวครั้งหน้าเดี๋ยวพร้อมกว่านี้เดี๋ยว มาทำคลิปให้ดูใหม่นะฮะนี่เนี่ย ก็ประมาณแบบนี้ครับ เหรียญนี้สวยมากครับ ลงยาสีแดง ดูด้านหลังครับ พุทธศิลป์ยังงดงามอยู่นะฮะ ถือว่าเป็นเหรียญที่ว่ามีความสมบูรณ์เลยนะฮะ เหรียญเงิน บางเบามากครับ เนี่ยบางเบามาก ลงยาสีแดงแป๊ดเลยครับ ดูฮะ ชอบมากครับ นี่ด้านหลังเนี่ย ด้านข้างนะครับ ด้านหลัง โอ้ เปิดไฟเต็มๆแล้วเนี่ย นะ คือก็ได้เห็น พุทธศิลป์ที่ว่ามีความงดงาม นี่ ผมเปิดอีกดวงหนึ่ง ให้ความคมชัดมากยิ่งขึ้นเนี่ยเห็นรอยจาน เนี่ย ชอบมากครับ องค์นี้สวยมาก สวยมากครับ ยังมีรอยจานชัดเจนเลย นี่ เห็นไหม ก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆครับเอามา ให้รับชมกันนะฮะ อ่า เจอใหม่คลิปถัดไปครับในช่องทางสื่อโซเชียลในรูปแบบต่างๆนะครับที่ผมทำเอาไว้อยู่ฮะ นี่ครับ เดียวเรียวอมูเลต ลาไปก่อนสวัสดีครับ